คุณคะ ทำไมมานั่งคนเดียวตรงนี้ล่ะคะ ไม่มีคนมาดูแลเหรอคะ คุณคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ตี เป็นอะไรอะ ทำไมมานั่งบนรถเข็นแบบนี้ ตรีได้ยินพราวพูดไหม ตรีเป็นอะไรอะ ทำไมตัวเย็นแบบนี้อะตรีตอบพราวสิเป็นอะไร
น้องชายผมคงตอบอะไรคุณไม่ได้หรอกครับ
ตรีเป็นน้องชายคุณเหรอคะ
ใช่ครับ น้องชายผมที่นอนป่วยอยู่ ที่คุณเจอที่บ้าน แต่ตอนนั้นคุณยังไม่ทันเห็นหน้าว่าเป็นใคร
น่าจะเป็นมีนที่ไปเจอ คิดไม่ถึงเลยนะคะว่าตรีจะเป็นน้องชายคุณนะ แล้วเขาเป็นอะไรอะคะทำไมเป็นแบบนี้อะ
ผมเคยเล่าให้คุณฟังแล้วนี่ครับ ว่าน้องชายผม เสียใจที่ถูกผู้หญิงทิ้ง แล้วก็เลยขับรถชน
ถูกผู้หญิงทิ้ง
ครับ คุณรู้ไหมครับว่าผู้หญิงที่ทำให้ตรีเสียใจเป็นใคร
ไม่ทราบอะค่ะ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงอะคะไม่ได้เจอตรีมาเป็นปีแล้วอะ ไม่รู้ว่าระหว่างนั้นตรีไปคบหากับผู้หญิงคนไหนบ้างอะ
แล้วคุณสนิทกับตรีมากแค่ไหนครับ
สนิทมากค่ะ เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เพื่อนที่ดีต่อกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตรีเป็นคนน่ารักมีอนาคตไกล ไม่น่าจะมาโชคร้ายแบบนี้เลยอะ ฉันเสียใจด้วยนะคะ ฉันจะเป็นกำลังใจให้คุณนะ หวังว่าสักวัน ตรีจะกลับมาเป็นตรีคนเดิมนะคะ